อ่าทุกคนมากินข้าวกันครับผมวันนี้ก็อยู่บ้าน อ่า พี่ชัยอนันต์นะครับผม มากินข้าวที่นี่ครับผม เอาไปบักบักกูเลยอยู่ยังไง นอน
เนี่ย
เนี่ย
เคยมาเสยเคยมาเสยพายยัง
ฮะ
ที่ไหนบ่ที่เคยมาเสยพายยัง
เออผมเรียกไม่เป็นนะครับ มาอันนี้คือเมนู อ่า เขาเรียกว่า
อีซะชะกิตามุกิโตโตအဖေဟေတာက
ด้วย ด้วยนะครับผมด้วยโต๊ะนะครับผม
โอเค
แล้วก็อันนี้ อันนี้มัดตึงแล้วก็เรียกอีกแบบหนึ่งนี่อะไรนะ นั่น
ลูกเนียงลูกเนียง
ลูกเนียง แล้วก็อันนี้ก็ ปลาแห้งนะครับผม แล้วก็ควบกับพริกมีข้าวเหนียวด้วยนะครับผม อืมก็จะประมาณนี้ครับผม มากินกันครับ
你们都让要米就要米掉下去，要米就比，你们阿米。
อือหือ มามามาทุกคนมากินกัน มากินข้าวกัน อร่อยมากๆเลย รุ่นเนี้ย อืม รสชาติมันจะ ไม่มีข้าวเนาะ ปกติเนี่ยมันมีกลิ่นนะครับผมมันมีกลิ่นเยอะแต่ทีเนี้ยเขาดองไง ก็เลยกลิ่นมันจะ น้อยลงนะครับ
对，
อ๋ออันนี้ตั๊กแตน ตั๊กแตนดองนะครับ
ဟီရတယ်
ตั้งแต่ดอกว่า
ก็ไม่เอา
Tia ame laka laka
มา
ale
เนี่ย
ko wa ye i.
กับข้าวบ้านๆนะครับ
ดูต้องไปเหรอ
ฮะ
ညဘနီနော်ညာဟာကီလေဟာကီ
อืม
ဒါလခေါ်စီဒါလခေါ်လခေါ်ကနေတာကိုဘီနေတဲ့ရင်နာတဲ့ဘီခွဲနေမနီလေဒါ
อืม
我那没不买的，你还没去呀？
อืม
啊，
น่ะ
我当没不买，你还没去面。
บ้านนี้นี่เนี่ย
嗯，
บ้านนี้เดี๋ยวมีเบื่อเนาะ
เดตินาก็มีนี่นะฉันก็เดินบ้าง
<laughs> 有吧？
อืม อืมเป็นไงวะ อืม
Kubati.
เดี๋ยวกินข้าวเหนียวต่อ
Eh ada
อืม
eh อาตาปาลี อาตาปาลี
โคดาเจน่ะมากินนะกู
เดี๋ยวดูเลยไปทำมาข้าซาดู
อืม
มาข้าดูเอาวิ
อืม这个哈
อืม
เจน่ะน้องบ้านเลยเนี่ยไปดูยมข้าอย่างนี้เนี่ย
这个อืม สมัยเด็กๆอ่ะกินแบบนี้
มาพอแล้วก็เชื่อแบบนี้พอแบบดูยวิเจ้
จ้ะ
รู้เหรอ
อะตาอูเวอะเวอะตาอู
หนูไปละ
พวกฟัน เดี๋ยวไปจ้อเนี่ยพวกวีเดตาอู
กูว่า
ดู
อืม
ข้าเลย
nó nó đâu qua nè
อืม
đam mô mô khỏe là nó phát đi đam mi khỏe là khi ở đúng thôi
ปี ปี มันจะ
đi lên là máy lo con này đã ở lo có bị đi nó nó bị mi bữa má quê à nó bị da
อืมคือแบบ ดู
อืม
mà cô
กูจะ อ่า
ไม่ร้อนเลย กองเชียร์
ไปอีเดี๋ยวแบบอ้อมมาขอลอนเลยยันละ
Ừ.
มาเนี่ยปีอีเหรอ
Thành lời là mà
ข้าวเหนียวแต่ก่อนเนี่ยกินเปล่าๆนะ แต่ก่อน
nhưng mà ta đi nhà thì là cháu biết lý mà bị ở mình đâu nó mình ba mình ta ví ở thì
บ้าละ
อะไรเนี่ย
บ้าละเรียบร้อยแล้ว
hả
เรียบร้อยแล้ว
vậy đó mà ha ha kia nhà ta quý ta mưa bà tên đó
เออ ที่บอล
บ้าละ
nó lại ta chỉ đi đi ra giờ thì
อืม
thì mà quý mà về quý mà số khi cô thì thì bố mày là bố lực lên đi
เอ๊ะ เอ๊ะ
đa ta thế nào cái lò tê là tư của vì mua tê
เอาอย่างไร ท้อเพีย
ừ nó thua đi lần tê người ta thua mà khác luôn nè hả mới bảo là luôn đi nè đó ด้วยอันนี้เดี๋ยวเต้นอะไรโถหรือมูฮิโตนี่เนี่ยอีป้าเราเราเคยกูอยากไม่พ้นนี่นะอีจ้ามาหมอยานดา
เราจะ เนี่ย
ผมว่ามีนี่แบบโมเตตา
บ้านๆนะครับผมมันไม่มีช้อนแต่ก่อนอ่ะเขาก็ใช้อย่างนี้แต่ตอนนี้ก็ยังใช้นะครับผม เอาไว้ตักข้าว นี่ไม่ใช่ข้าวนะครับผมเป็นข้าวเหนียวนะครับ
วิ กว่ากว่า
ฮะ
ยัวยัว อร่อยยัวยัว
저로다 오我嘛是我第一比有比你嘛讲你，你这个
อื้อหือ อื้อหือ มันร้อนมาก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน
เลือกเขาบอกที่ด้านนี่ที่เหลือกว่าตัวไปได้อาจจะยาวเพื่อนเสีย
ก็
ลาบ
อือเหรอ
หน้าองค์กันจะเลยที่อาจารย์ใส่
ถ้าจู่หามือ
มารอบนี้บอกเลยว่า โอ้โห
นี่เล็กเขาโดนเล็กกันทุกคนหนูลูกเสียกิน
อืม
หนักกว่ารอบรอบรอบ
เอาดูดูแบบเลยเนี่ย
รอบก่อนนะ
ไอ้หมอกินดันตึ้งว่าเลยเดี๋ยวนี้
ครับ เออถ้าไม่จู่บอกว่า ถ้าจู่ด้วย
ถ้ามีชั่วโมงตาจูดาตึ้งปอเนี่ยแบบค่ะ จูดอมจูดอมนะกินน้ำเดินมา
นั่นโทรนั่นโทรเบื่อเบื่อ
โทษด้านเนี่ยนี่โทษ
เดี๋ยวคือเรื่องนะคะหนูว่าเวลาบอกว่าบอกว่าลาบ้าบ้าสิ
อืม โอเคทุกคน
ก็ มาดาพ่อมาจี
คลิปวันนี้ ก็จะประมาณนี้แหละครับ คลิปวันหน้า คลิปวิดีโอหน้า เจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ่า